เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับวันนี้บ่าวบอยมา รอเบิ่งเห็ด นางแหล่ครับ มามาพอพี่น้องหลายคนครับ
หนากันโดน
นาพัดเพิ่น ได้หลายอยู่เด้ครับเพิ่นกลมอีกแล้วครับกลมอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาเก็บเห็ดน้ำกันครับบ่าวบอยพอแล้วครับผม เห็ดนางแหล่ เห็ดนางแหล่ครับดอกงามๆ อันนี้เห็ดหนาขาวครับแป้งครับ โอ้ย มองดอกน้อยๆดอกแบบงามเลยครับน้อง นางแหล่ หืมน้องครับ นางแหล่สวยๆครับ นางแหล่ออกครับผมพี่น้อง โอ้สวยๆครับ สภาพปลาเพกครับผมพี่น้องมันหกครับ หกเราไป ตั้งกล่องกับตั้งยากๆซะแล้วครับผมพี่น้อง ก็สิใส่มือหนึ่งถือเอาเด้อครับ มือหนึ่งถือเอา มันบ่มีหม้องวางกล้องครับ เบิ่ง พาไปหาคุณยายเกิบขาดครับคุณยายเกิบขาด
นี่ละค่ะ
นะ <laughs> มีราคา
นี่ละค่ะ
คุณยายเกิบขาดครับ
สวัสดีค่ะ
พอกันคือเก่าป้า
แม่นค่ะ
ด ยายเป็นไดอยู่เด้ครับแกงได้ถ้วยหนึงแล้ว หมานคัก <laughs>
ในถ้วยนึงละค่ะ
หาหน่อไม้ก็พอกัน มาหาเห็ดก็พอกันคือเก่า
แม่นค่ะแม่น
สู้ๆแม่สู้ๆ ดอกนึงสวยๆครับพี่น้อง โอ้ย สี่ดอกจุ่มกันอยู่ครับ คุณนะพี่น้อง เกือบ เกือบโรยล่านะพี่น้อง เกียงแซ่บๆครับ ครับ อืมครับผมพี่น้องครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก หกดอกหกดอก หกดอกหกดอกครับพี่น้อง นะครับ เพิ่งเขาครับพี่น้อง เขาสองดอกสวยๆเลยครับ อืม เขาพี่น้องครับ ดอกแบบงามเลยครับผม ดอกนึงโอ้ดอกนี้เท่าแล้วครับ ดอกนี้ก็เท่าครับโอ้สองดอกเท่า โอ้ พี่น้องหลายครับมื้อนี้ครับหาเห็ดแต่เช้าครับ อืม ดอกน้อยๆ
แล้วส่วนไปป่าคบมันมิดอยู่ ใช่ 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 นี่ทางไหนอื้อหือ
โอ้พอแล้วครับพี่น้องหนึ่งดอกครับ สอง สามสี่ห้าห้าดอกครับผม ดอกยังงามเลยครับผม ดอกที่สองครับ โอ้ยตายตายตาย ปลาเผ็กหกครับ ครับ แม่ ผมเก็บหยังแม่
ดอกหนึ่ง
เอามาโซ่หน่อย
นี่ค่ะ
โอ้ได้ไวแถวเมื่อกี้ยังก็ได้ปานนี้ครับผมพี่น้องเมื่อกี้ทายรอบแรกได้ถ้วยหนึ่งวันนี้ได้สองถ้วยแล้ว <laughs> สองถ้วยแล้ว เก่งเก่ง
เหยียบหัวคิดหัวขวมเที่ยวนี่
นานใส่กระแปงแล้ว <laughs> ใส่ครับใส่ โอ้ยดอกบักใหญ่นึงคุณน่ะ
เนี่ยนั่นนั่น
ดอกบักใหญ่งามๆเลย
ลองเบิ่ง
อืม
มันไผมันมันเด้
แม่นอยู่ดอกครับ
เออดวงดีไปขี่กับพ่อเฮ็ดนะ
บ่แม่นเห็ดนางแหล่เด้พี่น้อง เป็นคล้ายๆเห็ดทานเอ้ยเห็ดอัน เห็ดเห็ดน้ำหมากครับ อืมพี่น้องสองดอกนี่ม่วงๆเลยครับตุ่มๆครับ โอ้
นี่บ่หมดเลย
ครับ
หม่องเก่าเพิ่นเลย
<laughs> หาไปหามากับพ่อบังเก้า
เย็บไปแล้วว่าเพิ่นหมดบ่แม่น
ครับ จะดอกนิดหน่อยครับ ดอกนิดหน่อยบางๆ นี่อุดได้ปะ บูเต็มตาบ่นั่น ใส่เบิ่ง ใส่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 
สุดยอด
ป๊าด ใส่โคมไฟเจ้าอยู่ใส่ โคมไฟเจ้าอยู่ใส่ <laughs> จะก็ได้ตาใหญ่คักแน่ โอ้ย งัวหิวหญ้าแล้ว <laughs> บอกเราเมื่อแน่นั่น <laughs> เห็ดหน้าวัว เห็ดหน้าวัวครับ พี่น้องแตก อันนี้เห็ดอะไรเอ่ย โอ้เห็ดภูเขาใหญ่ เขาใหญ่พี่น้อง โอ้เหนียวตึงๆอ่าเห็ดภูเขาครับ บอกไว้ได้สองดอก ก่อนช่วงแรกๆครับผม เอาแล้วก็ย่างไปหาได้ครับเมื่อกี้นี่ ผมได้แกงจากถ้วยสองถ้วยก็เอาดอกผม
อืม เขาจะเหยียบอันนั้นบ่
เก็บเห็ดข้าได้แกงห่อนๆจักถ้วยสองถ้วย ใส่ผักอีตูหอมๆสดห่อนๆได้จากถ้วยสองถ้วยก็พอแล้วครับผมวันนี้ครับ หาไปเรื่อยๆครับผมบ่บ่อยๆจำก็ได้ เห็ดน้ำเปิ้น <laughs> เปิ้นได้หลายๆพี่น้อง เห็ดก็เยอะอยู่นะ คนก็เยอะอยู่นะ รถจอดเต็มนึงพี่น้องผม นะครับผมพี่น้องครับ มองครับผมพี่น้อง บ่เปิดก็บ่เห็นครับดอกงามนึงครับผม ดอกสวยๆเลยครับ
เอาก็ทำไม่ถูก
มันเป็นแฟนนี่บ่
เล่ก็เลยครับเลยเนี่ยเล่อยู่
เออความย่างกายแต่เสาแม่นซะเนาะ
นี่มา
ป้าเดี๋ยวไปดอกนั้น
พี่สีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ใส่พี่สีบ้างไง
มีแต่ดอกน้อยๆที่ป๊ะป๊ะ
เอาปูด
อืมมันกำลัง
เต็มตาตาต่อตา
อะปูดอะแปดอะปาด
ไอ้เห็ดกำลังเกิดจังซี่
ดอกซ้ำนี่แล้วดอกงาม
แม่นมันมันมันดอกบ่ใหญ่อ่ะ
อืม ตรงนี้ครับผมพี่น้อง
มันเฮ็ดดอกใหญ่ๆตะเปาะตะเปาะเดี๋ยว นี่แล้วกำลังเกิด
เนี่ยดอกน้อยๆเต็มเลย
ก็ได้ เอาได้สองดอก
<laughs> เห็ดเพิ่งเข่าดอกบักใหญ่นึงพี่น้องฟาดขา
โอ้ย
อืม
ขาขาบ้านนี่สิ
ยาวเขียกเลีกยาวเขียกเลีก
แล่แล่
เห็ดนั่งแหล่ เห็ดนาเล นากำนามุมนาเมา
ชื่อว่าเรียเรียว่าเรียนี่
ขึ้นชื่อว่าเลเลนะมันดังดังเลยพี่น้อง <laughs>
ป่าเพชรขึ้นเตอ
ขึ้นชื่อว่าเลเลป้าเพชรกระเจิง
ว่าเรียนชุดขีดนี่เลย
มันบางบาง
เล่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  อืม
มันกำลังเกิด
มันกำลังเกิดพี่ขี
แต่มันใหญ่ไปเนาะมองว่าดอกไข่อยู่เดือน
ฉันพร้อมกันก็เก็บมาทีเดียวหั่น
สิได้เบิดดอกนะเห็นสามดอกสิได้ดอกนึง
ดีแล้วตัวจังจะได้เก็บลายมือออกบ่พร้อมกัน
โอ้
เก็บมือเดียวโคบมือเดียวที่ได้เก็บลอยมือเด้
ดอกเดียวดอกนึงนี่เนาะ
อืม
มาวังใดหันว่าสิบ่มา ขี่รถคุณละ
มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้วันพระไม่ออกมาหาเห็ดหมด <laughs> มื้อนี้วันพระไม่ออกมาหาเห็ดหมดบ่ พระ <laughs> พระเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นก็สิมีแต่แกงเห็ดหลายนึงในวัด
มื้ออื่นก็สิแกงเห็ดนะไปวัดติ
นี่ดอก
<laughs>
บานถูก
ป๊าดดอกไงนี่
เออ
สงสารเนาะ โอ้ยมายามเห็ดนี่แล้ว
ยายบ่ยายไปใส่
อยู่ข้างหน้าพุ่นครับ
คุณบ่
มันแหล่โพด
แหล่โพดคนเหลียวเบิ่นใส่
เลได้เลดี เลได้เลดี
<laughs> มันแม่นเห็ดบ่ล่ะ
แม่นอยู่ตัว
<laughs>
เป็นหยังฝนมันอัน
ดอกบางบาง
ฝนมันเลงมันเลยดอกบางเห็นดิดอก
ใส่ อืม บานเพอเวอร์
คนเหยียบมันไปละ
มันเกิดขึ้นมาใหม่
ฮะ
มันเกิดขึ้นมาใหม่ มันตายไปขลาดขึ้นมา
ไม่เสียอะไรเหรอ
ตาสวย
ปานมีโลกบ่เห็น
กระตาอยู่ใส่วะติ
เออ มีโลกจนบ่เห็นกระตา
เฮอุดน่ะนะ มันควรเมื่อแล้ว
ไปสองตาบ่
ตายทีเนี้ย
ตามันสองอัน
ยางมาราธอนคักนี่
เฮ้ยบานแห่งหมูใหญ่ โอ้ยคนคือบ่เอาเห็ดหรอกอยู่ว่า
จงไว้ให้เจ้านั่นล่ะเฮ็ดเจ้า
ยัง โอ้ยเขาบ่เอาเห็ดเขาว่าเหยียบเห็ด
เห็ดผึ่งเขาครับพี่น้อง ดอกน้อยๆเห็ดผึ่งเขาครับ
อยู่แถวใด
เอาแต่ดอกใหญ่ๆดอกน้อยแล้วบ่เห็น
หัวดีแท้ หัวดีครับ ดอกหนึ่งครับดอกหนึ่งโอ้เห็ดแฝดก็มี งัวแฝดก็มี คนแฝดก็มี เห็ดแฝดก็ยังมีพี่น้อง <laughs> สวยเลยครับ โอ้ยพี่น้องเบิ่งนึกว่าบ่แม่นดอกเห็ดคันบ่เห็นขาแล้วโลดพี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ย ทำไมม่วงคักม่วงแน่แท้ อึ๊บโอ้ยดอกแบบงามเลยเห็ดอ่างแหล่พี่น้อง นะครับ ครับผม อีกหนึ่งดอกครับ อืมจะเหยียบหัก
บ่ซื้อดอกดอกเที่ยวว่าเราบอกว่าบ่ไหวอยู่ไสยายขีด
อาจอยครับอาจอย
สวัสดีจ้า ไปวัดมาว่าหันนี่ค่ะ
จ้าใส่ขนมเอามากินแน่
บ่ได้ขนมจ้า ยังคือบ่ได้มาเนี่ยจ้ะ
<laughs>
กำลังหิวเด้อจ้ะ
คือบ่ขอหลวงพ่อแน่ว่าทีเอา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  เก็บเก็บเก็บ เก็บเอา
เห็นเห็นเขายังพันบ่
แล้วเมื่อแล้วดิ
ฮะ
แล้วเมื่อแล้ว
ไผว่า
มาหอดกับมาหยาดหอดโอ้จะเป็นคนแนวใด
นี่ดิ บ่เอาเสมอสิ แม่นเหมือนเดิม
บ่ บ่ทันได้ห่างหอด
เป็นหยัง บ่ จ้าบ่บ่ได้หลายหรอกพี่น้อง ผมมีจอยสิเปิดต้องบ่าวบ่อยกับแม่
เอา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 มีหอดขี่กระโมย
เฮ้ย
นี่ดิ
เฮ้ย
ขี่กระโมยพี่น้องขี่กระโมย
ขโมยขโมยอันนั้น
ขี่กระโมยเฮ็ดพุ่นน่ะ
โอ้ขโมยเห็ด
โอ้ย
โอ้ยเอาไปหยังกันดอกนี้น้อยนั่น
มึงเนี่ยมาลักขึ้นกระตากันตั้งแต่เหืองพุ่นน่ะปาด
ข้างล่างบ่
กระตาหมู่เจ้าเป็นคือกระตาข่อยบ่
เป็นอยู่ค่ะ
อาจารย์มาเก็บเห็ดเพาะ
จ้าจ้าจ้าใส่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 
เห็ดเพาะเห็ดเพาะ
นี่บ่
เห็ดเพาะเห็ดเพาะ
โอ้เห็ดหัวยังงามนี่ อือนี่ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะใส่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 
นี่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 ดอกนึงนี่นี่ดอกนึง
นี่บ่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 
โอ้ย
โอ้ยงาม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  บ้าบ่อยก่อน
อันนี้ก็แม่นบ่นี่
บ่งามดอกงามดอกจะหาที่สุด
เป็นตะหักแท้
จะหาคนมันจะหา
โอ้ย เห็ดเพิ่งเขาครับพี่น้อง หืม ดอกสวยเลยป่ะดอกสวยเลยป่ะ ที่มองนี่อันดงไม้ได้ครับผมพี่น้องนี่ มาดงไม้ครับผมพี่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 น้อง มาดงไม้ดอกใหญ่ ใหญ่
ดงไม้ดงไง
ดอกใหญ่ ใหญ่
อ๋อจังปอด
โอ้เม็ดบักขาม เห็ดนางงัวดอกตุ้มๆครับพี่น้อง ตุ้มๆเดี๋ยวบ่าวบอยขอตัวเก็บเห็ดจะเข้ากันนะครับเดี๋ยวไปเบิ้ง รอเบิ้งตอนสรุปผลงานครับผมจะได้พ่อ อยากพ่อกินบ่ครับพี่น้องครับ พี่น้องครับเบิ้งเลยครับผมพี่น้องสรุปผลงานมือนี้ครับ เห็ดสามกระตามีของบ่าวบอยครับมีกระตากลางบ่าวบอยครับ นี่ นี่ของบ่าวบอยอันนี้ของพี่สีครับ
เก็บเอาเบิดลูกออดมันก็เก็บ
ของพี่สีมันบ่มีเนาะแม่เนาะเก็บเอาหมดละ อันนี้ของคุณยายเกิบขาด เอ้ยคุณยายก็ได้มาคือกันครับผมพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยแดนดินที่อีสานครับแล้วกับพี่ฮอดินที่อีสานซอเมอีสานพาลอครับผม มื้อนี้บ่าวบอยแล้วก็พี่สี คุณยายเกิบขาดกสิขอโตวออกเมื่อก่อนครับขอมีรองอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> ไปแม่หิวข้าวแล้ว
มันไม่ได้ตัดขาเนี่ย
ต้มเล่นมานี่
แม่น